ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Yoshitake นะคะกับเกม WorldBox ค่ะ เย้ในที่สุดหนูก็คิดหาทำคอนเทนต์ได้นะคะ แต่เป็นคอนเทนต์ที่ยิ่งใหญ่มาก ก็คือหลังจากที่หนูได้ดูเรื่องเกี่ยวกับ Workshop นะคะ การโหลดโลกของคนอื่นมาเล่นเนี่ยแล้วหนูหาประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีเลยนะทุกคน หนูก็เลยคิดว่าจะมาสร้าง map ประเทศไทยในคลิปนี้ค่ะทุกคน เย้ตบมือค่ะ มันเป็นการคิดการใหญ่มากนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยทำนะคะ หนูหาวิธีได้จาก YouTube นะคะ คือการ ทำ map จากPhotoshop นะคะ แล้วหนูจะทำประเทศไทยให้มันมีรายละเอียดให้เยอะที่สุดนะคะทุกคน แบบว่าเทือกเขาหรือว่าแบบว่าลุ่มแม่น้ำอะไรเงี้ย หนูจะทำให้มันดีที่สุดนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ต้องเริ่มที่ Photoshop นะคะ เริ่มแรกนะคะ หนูจะไปแคปรูปนะคะ จากประเทศไทยจากGoogle Earth นะคะทุกคนต้อง Google Earth นะคะ มันจะมีแบบว่าความเป็นแบบว่าเทือกเขานะคะ เนี่ยไอ้สีเขียวๆเข้มนี่ก็คือเทือกเขาที่มันสูง ยิ่งสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งเข้มใช่ไหมคะทุกคน หนูจะตัดเอาประเทศอื่นออกก่อนแล้วกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ หนูจะใช้เครื่องมือ ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องทำตามหนูหรอกนะคะ เดี๋ยวหนูจะก่อมันเร็วๆไปเลย โอเคนะคะทุกคน เจอกันตอนที่หนูทำเสร็จนะคะ แล้วเราก็เอารูปที่เราทำนะคะ นี่หนูทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาอัปโหลดใน Discord นะคะ ตรงนี้ อันนี้มันจะมีวิธีของ Discord เขานะคะว่าเป็นบอททำให้รูปเนี่ยกลายเป็น map นะคะ ทุกคน แล้วก็โหลดแล้วก็เอาไปลงในเกมของเราเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ map นี้นะคะ เดี๋ยวหนูนะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนไปโหลดกันได้นะคะ แล้วก็หนูจะใส่วิธีการใส่ไฟล์ด้วยว่าใส่ไว้ที่ไหนนะคะ ทุกคนวิธีเอาไฟล์มาลงนะคะ พอ โหลดไฟล์หนูเสร็จนะคะ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะคะ ทุกคนแล้วก็กดนะคะ แตกไฟล์ได้เลยนะคะ แตกไฟล์ปุ๊บมันจะลงมาที่นี่นะคะ ก็มี วิธีการลงนะคะหนูใส่ไว้ย่อมๆนะคะ ก็กดเปิดดูนะคะ แล้วก็คัดลอกไอตัวนี้ไว้นะคะ ทุกคนเนี่ยไอที่อยู่นะคะเยี่ยมสั่งต่างๆนะคะ ก็ copy ที่อยู่ของหนูลงไปนี่นะคะ มันก็จะมี save ของ WorldBox มาให้ดูนะคะ นี่คือ save ทั้งหมดในเกมของเรานะคะ ก็มีเนี่ยอย่างเช่น save ที่1ใช่ไหมคะ ก็เป็นเนี่ย map มังกรของหนูนะคะ แล้วก็เพิ่มไปเลยนะคะ เป็น save ใหม่ก็คือกด new folder นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า save ให้เหมือนกับตัวที่มีอยู่นะคะ เอาเป็นอันใหม่เลย save 12ปุ๊บนะคะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ไฟล์ที่เขียนว่า map นะคะจุด WBOX เนี่ยใส่ไปในนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปเปิดเกมนะคะ พอเปิดเกมปุ๊บ แล้วก็ไปที่กดโลกของคุณนะคะ ไฟล์เซฟ12 แล้วก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อาจจะอยู่สล็อตนี้นะคะพอขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็กดโหลดโลกแล้วก็โหลดนะคะ โลกก็กำลังจะโหลดมาอยู่นะคะทุกคน นี่ก็ได้แล้วนะคะแบบนี้นะคะ เอาไปเล่นต่อได้เลย หนูก็เสียดายมากเลยที่มันลง workshop ไม่ได้ แต่ว่าถ้าแก้ปัญหาได้ แล้วหนูเอาลง workshop ได้เนี่ย หนูจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ในช่องของหนูเองนี่แหละนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วย แต่ว่าถ้าหนูแก้ปัญหาได้เนี่ยหนูจะรีบมาบอกทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย